หนูชื่อเด็กหญิง ลีลาวัลณ์ บุญเย็น เกิดวันที่ 26 พฤษภาคม เวลา 02.53 ปีมะโรง วันเสาร์ ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบล จะก็เลี้ยวบังคักเถอะ
จักแม่นจั่งใด
เลี้ยวบังคักแท้ ลีลาวัลณ์ ลีลาวัลณ์ เจ๊
มันมาคือหุ่งบ่เห็นหยัง
ฮะ มันท่านเห็นยังแน่นอนนี่เนาะ
มาแล้วจักอิหยังมันหุ่งมันอิหยังมันมานั่ง
เอ้ยเบิ่งไกลๆเบิ่งกันนั้น
มันจักสีจักเหลือง
เด็กหญิงลีลาวัลณ์ หลับนะ สิหลับแล้วมัน หลับแล้ว ลีลาวัลณ์น้อย แมง